ปวดขาปวดเข่ามานาน
ปวดเข่าเข่าเสื่อมอ่ะ
เวลาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
กินประมาณสัก15 วันได้
ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไงแต่เขาเดินได้เขาลุกอย่างนี้ได้นะไม่นอนติดเตียงผมก็ ถือว่าเยี่ยมแล้ว ชื่อ ลุงประสิทธิ์โกเมศครับ
อันนี้ชื่อเป็นศรีโกเมศค่ะ
เขาปวดขาปวดเข่ามานาน
ปวดเข่าเข่าเสื่อมอ่ะ
หมอบอกว่าเข่าเสื่อม ก็กินตัวอื่นตัวอื่นก็ยัง มันก็
ก็ยังไม่หายอ่ะ
ไม่หายแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามัน
ก็กินตัวนี้แล้วก็ดีขึ้นก็เคยไปหาหมอคลินิกฉีดยามาก็ไม่หายเดินไม่ได้เลยต้องใช้สามขาเดินปวดนะตอนคืนก็ปวดนอนก็ปวด
ปวดเข่า เพราะว่าเวลาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเขาจะทำอะไรรู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะ
กินประมาณสัก15 วันได้นะ
ชุดแรกเลยชุดใหญ่ให้กินเช้าเย็นเลย เพราะว่าอาการเขามัน หนักใช่ไหมเขาปวดหนัก แล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจให้กินเช้าเย็นหมดไม่เป็นไรแค่15 วันก็15 วันปกติถ้ากินเย็นมันจะได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ให้กินแค่15 วันแล้วตอนนี้สั่งมาใหม่อีกให้กินเฉพาะตอนเย็น
กินเมื่อเช้ากินตอนเย็นก่อนนอนไง
ก่อนนอน แต่ต้องลองผมก็คิดว่าคงจะประมาณสัก
เรา
2-3 ชุดนะ
ก็เปลี่ยนไปก็ทำ ในบ้านนี้ทำทุกอย่างอ่ะ ไม้ก็ถากนะฮะได้ไม้กวาดอ่ะ
ก็นี่ก็
ก็ช่วยไงทำไม้กวาดไงตัวเนี้ยแถมยังทำกับข้าวอีกเช้าเย็นนะลองคิดดู
ทำในตัวนี้ไง อันนี้ก็ เนี่ยก็นั่งทำไม้กวาดทำไม้กวาดด้วยจะให้เขาไปแบกไปหามไปทำอะไรมันคือคงไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังอยู่ระหว่างนั่นอยู่
โอ้
ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นไปหนักขึ้นมาจะลำบาก
อย่าลืมนะ84แล้วจะพรุ่งนี้จะ84แล้ว
อันนี้ก็80 กว่าแล้วอ้าวก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไง คือเขาไม่บ่นไม่ปวดไม่อะไรมันก็ดีทุกอย่างมันก็สบายใจแล้วใช่ไหม การเดินการเหินเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าไปนู่นก็จะสะดุดล้มหรืออะไรล้มตอนนี้เขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ไงปกติแต่ก่อนยกถังขยะไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ป๋อเลยก็อยากให้คนที่เขาเคยเป็นอยู่นะอยากจะให้ลองทานตัวนี้อยู่เผื่อมันจะหายมันจะอะไรแต่ตอนนี้ก็พยายามบอกต่อไปหลายๆคนอยู่แล้วนะแต่เขาก็รอผลงานทางเราอยู่ ว่ากิจการเป็นยังไง ถ้ามันดีเดินปกติผมว่าทุกอย่างดัง แต่สำหรับป้าใหญ่ที่กินอยู่นอนติดเตียงนั้นนะอันนั้นนะเยี่ยมเลย เพราะว่าอาการจากที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้ จากปวดกระดูกหลังมันพรุนหมดนะ ไปดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วพรุน พอมากินตัวนี้รู้สึกมันจะไปคลายเส้นระบบ ที่ว่ากระดูกทับเส้นทับอะไรอย่างนี้นะมันจะหายไปไงผมก็รู้มันถึงได้ลุกขึ้นมาได้แล้วแต่เขาเดินได้เขาลุกอย่างนี้ได้นะไม่นอนติดเตียงผมก็ ถือว่าเยี่ยมแล้ว ดูซิว่าจะกี่ชุดดีหรือว่าจะกินไปตลอดอันนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้มันหายขอให้มันดี มันก็จะต้องดีคิดว่ามันจะต้องดีเรื่อยๆเพราะขั้นแรกนะมันเป็นอย่างขนาดนี้แล้วแต่มันอาจจะไปเสริมสร้างไอ้ส่วนที่สึกหรอไปอะไรไปให้มันดีขึ้นเนี่ย